คลิปก่อนหน้านี้เราพาน้องบ้านปะการังมาแนะนำตัวไปแล้วนะ แล้วก็พาไปดูแล้วด้วยว่าเวลาเอาน้องลงน้ำมาต้องทำยังไง คลิปเนี้ยก็เลยจะพามาดูว่าเวลาน้องอยู่ใต้น้ำจริงๆแล้วหน้าตาประมาณไหน ก็ตามคลิปมาทุกคนน้ำอาจจะขุ่นไปหน่อยต้องขออภัย แต่อย่างที่บอกว่าน้องถูกดีไซน์มาให้หน้าตากลมกลืนกับธรรมชาตินะ ดูจากคลิปตอนนี้อาจจะดูไม่ค่อยออกใช่ไหมแต่จริงๆอ่ะเวลาวางคู่กับปะการังจริงแล้วน้องมีความคล้ายคลึงสูงทีเดียวแหละ ก็เนี่ยก้อนที่เห็นอยู่เนี่ยทุกคนวางไปแล้วประมาณ ห้าหก เดือนนะ น้องตัวอ่อนไม่ค่อยมาเกาะเท่าไหร่หรอก แต่ที่จะมากันเยอะๆเนี่ยก็คือน้องปลา น้องหอยเม่นแล้วก็เพรียงแหละ แต่ก็นะเราก็ต้องใช้เวลานิดนึงกว่าน้องจะฟื้นฟูกลับมา น้องปะการังตัวอ่อนที่มาเกาะก็จะโตขึ้นมา สามถึงห้า เซนทุกคนใช้เวลาเป็นปีเลยนะ ที่เห็นดำน้ำลงไปแล้วแบบน้องสูงเป็นเมตรอ่ะ ก็คือน้องอยู่กันมาหลักแบบหลักร้อยหลักพันปีแล้วนะทุกคน เพราะฉะนั้น เราต้องอนุรักษ์ดูแลแนวปะการังจริงให้ดีที่สุดนะจ๊ะ